สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับจารย์หมีชี้เป้าในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้พาไปลุ้นกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกครับการเจอกันระหว่างยังบอยกับกาลาตาสลายครับ ยังบอยนะครับลงเตะรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์สวิตเซอร์แลนด์เมื่อปีก่อนนะครับผลงานล่าสุดคือเตะสวิสคัพเอาชนะปริสเนนดัสมาถึง สิบ ประตูต่อศูนย์นะฮะขณะที่กาลาตาสลายนะครับลงเตะรอบนี้เป็นรอบแรกเช่นกันนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อซีซั่นก่อนครับเกมล่าสุดเอาชนะคอนยาสปอร์มา สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนะครับ ไปดูที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ยังบอยกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของแพทริกราเมนนะฮะหวังว่าจะพาทีมทำผลงานดีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าปีนี้ออกสตาร์ทเกมลีกสี่นัดไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้จะไม่มีฟาซิเนตกอนเต้นะครับไซดิยันโก้นะฮะแล้วก็ ดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์อย่างคลาสเซียสอิเมรี่นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับเซดิอิเทนนะครับกองหน้าที่ทำแฮตทริกได้ในเกมบอลถ้วยเมื่อสัปดาห์ก่อนน่าจะต้องหลีกทางไปนะฮะเรียกให้ตัวหลักอย่างเบชักเอเลียนะครับลงทำหน้าที่ผลิตสกอร์นะครับ ด้านโอคาโบรุกนะครับนายใหญ่ของกาลาตาสลายนะฮะปัญหาเพียบเลยครับวันนี้จะไม่มีดาวิซอนซานเชสนะครับแนวรับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ เช่นเดียวกับคานไอฮานนะฮะที่ติดโทษแบนนะครับเดริกคอนนะครับก็ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับวันนี้ก็จะไม่พร้อมนะฮะขณะที่กาเบรียลเซล่านะครับนักเตะใหม่ที่เซ็นเข้ามาในซัมเมอร์นี้เนี่ยฮะเดินทางไป ที่อังกฤษนะครับเพื่อเฝ้าแฟนสาวเนี่ยคลอดลูกนะครับก็ทำให้วันนี้ความหวังในเกมรุกทั้งหมดนะฮะจะฝากเอาไว้ที่มาโอโรอิกาดี้นะครับเจ้าของผลงาน สามสิบสอง ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ คู่นี้เคยดวลกันมาครั้งเดียวนะฮะในเกมกระชับมิตรเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งจบลงไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับพนงสำหรับคู่นี้นะครับกาลาตาซายอาจจะดูเกรดบอลเหนือกว่าก็จริงครับแต่นัดนี้ปัญหาขาดเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะกับแนวรับนะฮะยังบอยในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ยังบอยกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับคู่ต่อมานะครับมิดทิลแลนด์เจอกับบราติสลาวานะครับบราติสลาวานี่กำลังแรงก็จริงนะครับแต่เกรดบอลเป็นรองฮะมิดทิลแลนด์ในบ้านอย่างชัวร์ครับน่าจะทุบชนะไปได้ก่อนนะครับให้เชียร์ไปที่มิดทิลแลนด์กับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ขยับไปดูกันที่ดินาโมเคียฟกับซาวส์บวกนะครับซาวส์บวกนี่กำลังจัดจ้านเราใจจริงๆนะครับแต่ดินาโมเคียฟไม่ได้ลูกเก่าฮะนักเตะที่ประสบการณ์เยอะๆเต็มทีมไปหมดครับน่าจะชนะไปได้ก่อนในเกมนี้นะครับเชียร์ไปที่ดินาโมเคียฟกับเรทเสมอๆนะฮะคู่สุดท้ายครับมาโมกับสปาร์ตาปรากนะครับเป็นการเจอกันของสองทีมที่กำลังแกร่งจริงๆนะฮะแต่มาโมนี่น่าเชียร์กว่าครับเพราะว่าเล่นในบ้านนี่โคตรแกร่งเลยนะฮะเชื่อว่าจะบทชนะไปได้ครับ ให้เชียร์ไปที่มาโมกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับทบทวนกันอีกครั้งครับฟุตบอลที่มองเอาไว้ในวันนี้นะฮะให้ไปที่ยังบอยส์ครับมิดทิลแลนด์ดินาโมเคียฟแล้วก็มาโมนะครับ